ผู้เกียรติทุกท่านในค่ำคืนนี้ โอเคนะครับ เรียนเชิญเจ้าบ่าวครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเจ้าบ่าวขอคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคำมั่นสัญญาว่านับต่อจากนี้ไปนะคะ
ใช่
จะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะ
เซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้เตรียมเลย
จากใจครับจากใจเลยครับ
สดมาก ครับ ก็ผมก็จะขอให้สัญญากับทั้งตัวเจ้าสาวและกับครอบครัวของเจ้าสาวนะครับว่าผมจะพยายามประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้ดำเนินต่อไปได้อย่างมีความสุขนะครับ จะพยายามไม่ให้ ทำให้เจ้าสาวของผม เสียใจหรือต้องร้องไห้นะครับ จะพยายามทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขาสั้นเลย
นะคะเจ้าเขยเจ้าสาวดิฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อิจฉาเจ้าสาวมากนะคะ
สั้นเลยครับ
แล้วก็อยากได้ยินนะคะคำมั่นสัญญานะคะ ให้เจ้าสาวนะคะ พูดอะไรกับเจ้าบ่าวบ้างนะคะ
อันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมมา
ก็ จากที่พิธีกรว่านะคะ ก็คือมารอตลอด ทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่ต้องรออีกแล้ว วันนี้คือวันที่ เราสองคนได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้า ทุกท่านได้ดู Presentation แล้วนะคะ ก็บอกได้เลยว่า จะอยู่ด้วยกันตลอดไป แค่นี้ค่ะที่จะให้คำมั่นสัญญา
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะขนลุกไหมคะขนลุก
ขนลุกเลยอ่ะ
นะคะโอ้โห